สวัสดีค่ะ เรามากินส้มตำกันเถอะทุกคนวันนี้ เขาจะมากินส้มตำ ชวนกินส้มตำปูปลาร้านะจ๊ะ มาเร็ว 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 มา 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 มาจ้ะ เห็นกันไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินส้มตำปูปลาร้ากันค่ะวันนี้ เนาะ นึกอยากกิน มาเร็ว นี่ หน้าตาดีไหมทุกคน หน้าตาดีมาก อยากกิน ตื่นมาแล้วบ่ายสามกว่าๆนี่มันกี่โมงเราไม่รู้ แต่อยากกิน มากินด้วยกันเนาะ มีอะไรบ้างรู้ปะ มีหน่อไม้ หน่อไม้เพื่อนให้มา หน่อไม้ต้ม มะเขือต้ม อันนี้ผักกระถิน แล้วก็มีผักกูด รู้จักผักกูดไหมจ๊ะทุกคน ผักกูด ผักกูดอันนี้อร่อยมาก จริงๆ มันไม่มีรสชาตินะ แต่ว่ามันกรอบๆ ที่เขาเอาไป เอาไปผัดกับน้ำมัน แต่แม่ชอบกิน ชอบกินแบบว่าสดๆ อร่อย รสชาติมันคือ คือเคี้ยวไปแบบ มันจะแบบว่าเหมือนอะไรอยู่ในคอ มันจะแบบ เหมือน เหมือนเรากินอะไรที่มันเป็นแบบลื่นๆคอ มันประมาณนั้นเลย สีสันน่าจะดีไหม น่าจะดีนะ อยาก มากินด้วยกันค่ะ มื้อไหนไม่รู้อะ มื้อกลางวัน มื้อ มื้อกลางวันกับมื้อเย็น รวมๆกัน นี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มีเส้นมีเส้นเล็กด้วยนะทุกคน เส้นเล็กด้วย นี่ มีเส้นเล็กด้วย เราก็จะใส่กระเทียมเจียวไป กระเทียมเจียวของเราเอง นี่ค่ะ ยังไม่ขายของขอกินก่อน มาค่ะ มาทานด้วยกัน ทักทายกันได้นะคะ มาทานข้าวกัน มื้อเย็น มื้อเย็น มื้อกลางวันรวมกัน อย่าว่ากันนะคะ ทานไม่สุภาพ <laughs> สี่คนแล้ว สวัสดีค่ะ มากินส้มตำปลาร้ากับแม่โอกันค่ะ ส้มตำปลาร้า น่าจะดีมาก ทำเอง ทำอะไรเองทุกอย่าง ช่วงกักตัว ไม่อ้วนก็ให้รู้ไปใช่ไหมทุกคน นี่ค่ะ ส้มตำ มาค่ะ ส้มตำกัน แล้วก็นี่มะเขือ มะเขือ อร่อย อร่อย อ๋อ ขอหยิบกระดาษทิชชู่แป๊บนึงนะคะ ทานส้มตำกันค่ะ มาค่ะ เครื่องแน่นๆทุกคน เครื่องแน่นๆ คือจริงๆอ่ะ กินผักเยอะๆก็ดีนะ ดีต่อสุขภาพ <laughs> แก่แล้ว อันนี้เส้นหมี่ขาวเอาไปลวกค่ะ แล้วก็ เอามาใส่ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็เอามาใส่ กระเทียมเจียว เนาะ ส่วนส้มตำก็ จะบอกว่าปลาร้าต้มเองนะทุกคน <laughs> คือพอดีว่ามีน้องคนหนึ่งอะค่ะ เขาเอาปลาร้าให้มานานมากแล้ว เราก็เลยไปเจอ เราก็เลยเออ ไหนๆก็เขาให้มาแล้วเนาะ ก็เลยต้มเอง การต้มของเราก็ เราก็ต้มใส่ ใส่ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลมะพร้าวของเราเนาะ ที่เราทำอยู่แล้ว แล้วก็ ใส่กะปิ แล้วก็ใส่น้ำ ก็จะได้ออกมาก็คือประมาณนี้ มันคือความภูมิใจของแม่โอ้มากเลยนะทุกคน ต้มปลาร้ากินเอง มาถึงณจุดจุดนี้แล้วค่ะ ก็อร่อยนะ อร่อย อร่อย จ้ะ มาทานด้วยกันค่ะ มื้อเย็นได้อะไรทานกันบ้างคะ หน่อไม้ หน่อไม้จ้ะทุกคน หน่อไม้ หน่อไม้ มื้อเย็นได้อะไรทานกันบ้าง จริงๆกินแค่นี้ไม่ต้อง กินแป้งกินอะไรเราก็ได้นะ แค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้อ่อนมาก อ่อนมาก มันคือ มันคือผักกระถิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะ มาชวนกินส้มตำกันค่ะ มาชวนกินส้มตำกัน เผ็ด เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้นับพริกด้วยนะตอนที่ใส่ไป ใส่ใส่ไป อร่อย ปลาร้าต้มเอง นะจ๊ะ ทำปลาร้าเอง สะอาด ต้มนานกว่าจะ อูกว่าจะได้ใช้เวลาเคี่ยวนานกันนะคะ ผักกูด กูดจ้ะผักกูด กินกับส้มตำไป นี่คือผักกูดนะจ๊ะ อร่อย ลองไป หน้านี้หน้าฝนผักกูดจะเยอะมากๆจะเยอะมากๆเอาไปผัดน้ำมันหอยได้ แล้วที่แม่ชอบคือเขาสามารถกินได้หมดเลยเพราะมันกรอบทั้งต้นเลย อร่อย มาทานด้วยกันค่ะ มามามา ทักทายกันได้นะคะใครที่เข้ามา มาทักทายกัน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ กินเส้นก่อน กินเส้นก่อน เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เผ็ดจริงจังมาก ขอกินไปเมาส์ไปเนาะ ตอนนี้ท่านไหนที่ ยังไม่ได้ยังฉีดวัคซีนแล้วบ้างอะคะหรือว่ายังไม่ได้หรือว่ายังไงอะคะ ตอนนี้ ออกมาหลายช่องทางมากในการที่ เรา ได้ฉีดคือเหมือนมีสิทธิ์จะได้ฉีด สวัสดีค่ะพี่จันพี่จันกินส้มตำกับน้องไหม น้องกินส้มตำปูปลาร้า มาเร็ว หน่อไม้ หน่อไม้ อร่อย อร่อยมาก มะเขือ <laughs> อร่อยจ้ะพี่จัน อืม อืม มีคนมาแอบเบิ่งเราด้วย แซ่บหลายจ้า มาจ้า มากินน้ำกันจ้ะ เผ็ดจ้ะ เผ็ด <laughs> อืม มากินกับน้องโอ้เลยนี่อืม อร่อยจริงๆนะพี่จัน แซ่บแซ่บเป็นตาหน่าย จับ คนกินก็เผ็ดนะเนี่ย แล้วก็เส้นเส้นเส้นเล็กก็นะอืม เส้นเล็กด้วยจ้า นี่ค่ะนี่จ้ะ เส้นเล็กด้วย มาจ้าส้มตำปูปลาร้า แม่โอ้จ้ะแม่โอ้ เริ่มเผ็ดแฮะอืมมะเขือเทศ ไอแอบดูก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะ เฮ้ออิ่มเอ้ยเผ็ดไม่ใช่อิ่มยังไม่อิ่มเผ็ด อืมผักกูด ผักกูดจ้ะผักกูด เลิศ ผักกูดจ้ะ มีคนแอบมอง <laughs> มีคนมาแอบมองเรากินส้มตำด้วย กระถินอ่อนมาก คือจะบอกว่าโดยพื้นฐานเป็นคนกินผักอยู่แล้วนะ จนที่บ้านเรียกมนุษย์ผัก กินผักทุกอย่าง สามารถกินได้หมดทุกอย่าง สามารถเอาเข้าปากได้เลยทุกอย่างผัก แต่มีผักอันนึงที่กินแบบ กินไม่ได้พี่จันผักอันนึงที่น้องกินไม่ได้คือผักอะไรที่มันอยู่ในทุ่งนา ผักกระแยงอ่ะ น้องกินน้องกินดิบไม่เป็นอ่ะ อืม อร่อย ขออภัยนะคะกินไม่เรียบร้อย เขือ ตำเองทำเองจ้ะ ทำเองทุกอย่าง ตัวของเด็กอ้วนแบบนี้ไง เมนูนี้ อาจจะทำให้ใครบางคนผอม หรือใครบางคนอาจจะอ้วนขึ้น <laughs> เผ็ด จ้ะ เผ็ด จริงจังมาก เผ็ดจ้ะ มันเผ็ดเพราะอะไรอ่ะ มันเผ็ดเพราะอันนี้ปะ มาม่า อร่อย เคยเป็นไหม เผ็ดสู้ตายอ่ะ กินแล้วเผ็ดแล้วมันหยุดไม่ได้ทุกคน จริงจังมาก เส้นหมี่ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วไม่รู้อะ แต่คือเผ็ด จริงจังมาก เผ็ด นี่เป็นผักเผ็ดนะ เอาหน้านี้จะถึงอร่อยผักกูดอร่อยมากผักกูดอร่อยมาก เกิดขึ้นตามธรรมชาติทุกคนอร่อย สถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีค่ะประมาณประมาณนี้ค่ะของประมาณนี้คนติดเชื้อเยอะมากพี่ต้องดูแลตัวเองเพื่อนต้องดูแลตัวเอง น้องก็ดูแลตัวเองบ้าง ทำอาหารอร่อยทุกวันทำเองอร่อยทุกวันอร่อยเอง ทำเองสามีแล้วลูกอาจจะว่าเขาเบื่อจริงแล้ว อร่อยนะเส้นเล็กลวกก่อนนะคะ ลวกก่อนลวกน้ำเดือดแล้วก็เลือดแล้วก็น้ำแล้วก็กินน้ำแล้วก็ใส่น้ำเจียวนะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ต้มค่ะต้มทำที่แม่นะคะ มาเป็นการต้มตำค่ะต้มตำต้มกับผักหรือว่าเราผักกินผักกินลวกนะคะแล้วก็ ผักกูด ผักกูดอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยจริงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย ผักกูด สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบทานส้มตำกับน้อง พี่แหม่มทานส้มตำกับน้องเร็วๆ <laughs> แต่ตอนนี้น้องเผ็ด ส้มตำ ส้มตำปูปลาร้าค่ะพี่พี่ ปูปลาร้า <laughs> มาค่ะพี่เจี๊ยบมาเลยค่ะ บินมาเลยค่ะพี่เจี๊ยบ บินมาจากอุบลเลยค่ะ <laughs> น้องเอาอันเนี้ยพี่เจี๊ยบของเราอะ มาใส่เส้น ได้อยู่นะคะพี่อร่อย นะคะ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะส้มตำเนี่ย ผักกระถินอร่อยมากอะพี่พี่ ผักกระถินน้องอะ ยอดอ่อนมาก น้องจะไปแล้ว <laughs> ที่ไหนล่ะพี่แหม่ม ยิ่งกินยิ่งอ้วน ยิ่งกินยิ่งอ้วนยิ่งอยู่บ้านยิ่งอ้วน น้องจะบอกว่า น้องไลฟ์คิววันอังคารนะพี่พี่ ใช่ค่ะพี่ พี่พี่เจี๊ยบใช่ใช่ อร่อยอร่อย น้องใส่ตอนนี้น้องใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ผัดหมี่บางทีผัดผักน้องก็เอามาใส่ด้วยเพราะว่าน้องอ่ะ ขี้เกียจทุบกระเทียม แล้วอันเนี้ยมันไม่ทำให้เหม็นบ้านด้วยนะทุกคน <laughs> ไม่ทำให้เหม็นบ้านด้วยเพราะว่ามันกรอบมาแล้วไง ก็ใส่ก็เวลาที่เราผัดผักใช่ป่ะคะเราก็ แค่เอาน้ำมันลงนิดหน่อยเพราะว่าในในน้ำในน้ำในเอ่อกระเทียมเจียวมันก็อาจจะมีน้ำมันอยู่ในนั้นนิดนึงเพราะว่าน้องอะทำแห้งๆไปอยู่แล้ว เราก็ผัดเข้าไปกับผัด อร่อย กินคนเดียวจะหมดจานแล้วเนี่ยพี่พี่เชื่อปะ จะหมดจานแล้วเนี่ย อืม อ้วน <laughs> เห็นจานส้มตำน้องไหมอะคะ พริกเต็มเลยพี่ พริกเต็มเลย นี่คือกินคนเดียวจะหมดจานละ กินไปเรื่อยๆ ตอนแรกตำออกมานะเอ๊ะจะหมดไหม กินไปกินมา เนี่ยดูพี่ๆดูพริก ดูหน้าตามันจ้ะ หน้าตาคือแดงมาก น้องก็สู้ค่ะอร่อย มาเด้อจ้า กินส้มตำน้ำกันจ้ะ บางคนก็อาจจะถนัดใช้มือนะแต่น้องไม่ถนัดพี่พี่ ขอใช้ช้อนส้อมนี่แหละ ไม่ถนัดใช้มือเราเห็นคนกินเขาจกน่ากินเหมือนกัน น่าอร่อยอ่ะ หมด ผักน้องหมดแล้ว <laughs> พี่แหม่มคะสมุทรปราการเป็นไงมั่งพี่วันนี้ กักตัวกันอยู่ป่ะคะ อุบลด้วย พอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว ไปลองทำทานดูนะคะพี่ๆ ตำปูปลาร้า ดูนำเสนอปลาร้า ปลาร้าหนูต้มเองนะจ๊ะทุกคน <laughs> ทำไปเรื่อย ก่อนจากไป ก่อนจะเลิก ขอขายของนิดนึงนะคะพี่ๆ ยังขายอยู่นะคะ น้องจะมี เอ่อ อีกรสหนึ่งนะคะ เป็นน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้า ซึ่งปลาร้าเนี่ย น้องทำเอง เป็นน้ำพริกแจ่วปลาร้า นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดง หกสิบบาท กระเทียมเจียว เก้าสิบเก้าบาท สนใจทัก inbox มานะคะ เซตนี้ให้สองร้อยพร้อมส่งนะคะ พี่ๆ ทั่วไทยค่ะ นะคะ งั้นวันนี้น้องไปแล้วนะ ชวนกันกินแค่นี้แหละ มาทักทายกัน วันอังคารน้องไลฟ์สายเสื้อผ้านะคะ ดูที่น้องปักเจอเลยอ่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ พี่ๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา เอ่อ ให้กำลังใจน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ